โอ้คนเต็มเลย โอ้ยเหี้ยเชี่ยวะ Chainsaw Man Chainsaw Man อุ้ย ไปแล้ววะ โอ้ อู้ ที่นี่น่ากลัวเป็นบ้า เลยต้องหาคัตตัดให้ครบ15อันตอนนี้ได้มา2อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย มันไล่เพื่อนอยู่ อย่าได้กลัว
แกไม่รอดแน่
ชิป ชิป ชิปในฉัน โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาดิวะ ไอ้เหี้ยคำรามเฮ้ยตัวอะไรจะเป็นอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยอุ้ยเหี้ย แม่ง แม่ คัสตาร์ด คัสตาร์ดอยู่ไหน เจอแล้ว4อันแล้ว โอ้อันที่5เฮ้ย ขึ้นบันโอ้ยบันได เพื่อน โอ้เจอแล้ว โอเค บีฮอปอ๋อบีฮอปไม่ได้อีก เจริญพรโอ้เจอกัน สวยดี เหลือกี่ชิ้น อุ้ยโอ้ โหโห โห โหโห แต่ต้องรีบจบเกมนี้ซะแล้ว เจอละ โอ้โหเพื่อนเขาเทพ เอออุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียมาไงนี่ มาไง ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮีย เลยอะไรมาล่ะ ไป โอ้ยเกือบไม่รอด อุ้ยอะไรวะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออเดี๋ยวนะ โอ้มันอยู่ข้างบนเต็มเลย เฝ้าอะไรกันนะเอ้ยเจอ เข้าดิ สี่ชิ้น เฮ้ย <coughs> เพื่อนสู้ๆ <laughs> ขึ้นไม่ได้ดิ โอ้โหจูคันเทพ <laughs> เฮีย มันก็สุดเกิน เฮีย โอ้ย แม่โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยเอาเจอเอาสวยดิ <laughs> เฮ้ย นึกว่าจะไม่ เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าเปล่า มันนึกไม่ฝันขึ้นบันได บันไดขึ้นบันไดขึ้นดิเอาเอามั่วเลยเอา มั่วเลยเฮ้ยขึ้นไม่ได้โถ่ย โถ่ย ไม่น่าเลย อ๋อไม่ตามแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ เฮ้ยเหี้ยมายังไงวะ อ้าว อ้าวเฮ้ย เหี้ยอะไรวะโถ่ย โอ้ยเจอ โอเค อีกสองชิ้น อุ้ยโอ้โหนึกว่าไม่ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เออ เออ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  เพื่อนล่วงไปแล้ว มันมาแล้ว มัน ไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยโอ้โหศพเพื่อนล่วง โอ้ย แสดงว่าต้องอยู่ในอาคารนี้ เพราะว่ายังเหลือ อาคารนี้ที่ยังไม่ได้หา เพราะฉะนั้น มันจะ ต้องอยู่ในอาคารนี้ อย่างแน่นอน ขอร้อง อยู่ในอาคารนี้เถอะ ทำไมมันนิ่งวะ โอ้ยโอ้ยบ้าผม เพื่อนไปรอมันดิ มันโอ้ยชาร์จหมัด อย่าไปใครไป โอ้ยอะไรเนี่ย โคตรทุเรศเลยมันยัง ไม่หยุดตามอีก เอามามาอึ๊บ แล้วจริงก็ตามมาดิ2 ชิ้น นี่มันหายากขนาดนี้เลยเอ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  เอเอเอ เอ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  เอเอ เออูอูอูสมจี在苏，喜欢来来个虎，บันเทิงจริงๆ 喜欢的喜欢อะไร <laughs> วิ่งตามขอวิ่งตามหน่อยเพื่อน ขอตามหน่อยขอตามหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่าออก เล่นไปเล่นมาช่างจะงุนงิด กระจิตกระใจไม่ค่อยจะมี ไอ้นี่ก็ยืน AFK ไม่หยุด แล้วมันจะไปอยู่ไหน อ้าวอยู่นี่เหรอ วิ่งผ่านตั้งเยอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเจออีกชิ้นหนึ่งเนี่ย อ๋อเจอสักที เย้